ที่บ้านเนี่ยครับ
ครับ
เอ่อมีเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวหนึ่งเอ่อมันอยู่ดีมันก็ทริป
ครับ
มันทริปเองเอ่อโดยที่เราก็ไม่รู้มันทริปเพราะอะไรนะ เสียดายไม่ได้เอากล้องความร้อนไปส่องตอนนั้น
อืม
เออคือคือคือไปส่องแต่ว่าเอ่อไม่ได้เก็บภาพมา แต่รู้ว่ามันร้อน
อืม
อ่านะครับ ซึ่งเข้าใจว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องความต้านทานหน้า contact ที่สูง
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนนะก็เปลี่ยนเป็นตัวตัวใหม่ มันเป็นของที่ใช้แทนกันได้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่อันเนี้ยเรารู้ว่าเสียนะ เพราะว่ามันร้อนแล้วมันก็ทริป
อืม
นะครับ ปรากฏว่าพอเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนิ่งเลยทีนี้
อืม
แปลว่ามันเสียจริง
มันอยู่ที่อะไรอะครับเสียไม่เสีย
อ่านะครับ ก็เอ่อจากที่พิสูจน์ทราบแล้วนะครับ มันก็คือเรื่องของความต้านทานหน้า contact คือธรรมชาติของอุปกรณ์ตัดต่อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแผ่น plate ที่สัมผัสกันอยู่
อืม
นะครับ ทีนี้พอมันร้อนเนี่ยนะครับ แผ่น plate มันน่าจะมีการโก่งตัว
อืม
อ่าทำให้การสัมผัสกันเนี่ยนะครับสัมผัสกันไม่สนิทไม่ดี
อ่า อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจากที่ฟังดูเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความต้านทานเนาะ
ใช่